สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดน ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดน ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดน ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ สิบหก กุสตาฟแห่งสวีเดน กรุงสต็อกโฮล์ม ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความสำเร็จและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวสวีเดน ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน มิตรไมตรีอันพิเศษที่มีมายาวนาน ระหว่างราชอาณาจักรของเราทั้งสอง ได้พัฒนางอกงามมาอย่างต่อเนื่อง กอบกับการติดต่อสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดระหว่างประชาชน อีกทั้งสายสัมพันธ์และความใกล้ชิด ระหว่างพระราชวงศ์ทั้งสอง ความประทับใจที่จะยังคงอยู่ในความทรงจำของเราโดยไม่เสื่อมคลาย คือการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของฝ่าพระบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชบิดาของหม่อมฉัน ผู้ซึ่งฝ่าพระบาทได้ร่วมสร้างเสริมมิตรภาพระหว่างกันขึ้นมาอย่างใกล้ชิด และในหลายครั้งที่มีพระราชวงศ์เสด็จพระราชดำเนินเยือน โดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้ว สมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน และสมเด็จพระบรมราชินี ได้มีพระราชกรณียกิจร่วมเป็นองค์ปาฐกในการประชุมสุดยอดว่าด้วยการคุ้มครองเด็ก ซึ่งจัดขึ้นณกรุงเทพมหานคร หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์อันดีนี้จะนำไปสู่ความร่วมมือ เพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนที่ใกล้ชิด โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุน นวัตกรรม การพัฒนาที่ยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม ทั้งในระดับทวิภาคี และกรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรป เพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการ และอนาคตอันรุ่งเรืองของประเทศทั้งสองต่อไป พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณด้านหน้าตึกกองบัญชาการ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้า จำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ นาย ในโอกาสเปิดภาคการศึกษาที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นขวัญกำลังใจก่อนจะเริ่มปีการศึกษาใหม่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แม้จะทรงเกษียณราชการแล้ว ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสอนนักเรียนนายร้อยอย่างต่อเนื่องปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษ และศาสตราจารย์เกียรติคุณ ในภาคการศึกษาที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทรงสอนวิชาประวัติศาสตร์จีนให้แก่นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สี่ และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยให้แก่นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ห้า เพื่อให้นักเรียนนายร้อยมีพื้นฐานความรู้ทางประวัติศาสตร์ เป็นการเรียนรู้จากอดีต ให้เข้าใจรากเหง้า เกิดการพัฒนาทักษะความคิด วิเคราะห์แนวโน้มอนาคต เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างกัน เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตต่อไป นอกจากนี้ยังทรงส่งเสริมให้มีการไปศึกษาดูงานเพื่อเปิดโลกทัศน์ เพิ่มความเข้าใจในวิชาที่ศึกษา และเข้าใจในวัฒนธรรมของสังคมอื่น เวลา สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ อาคีมันไดบาทหลวงโอเล็กเซเรพานิน ผู้แทนบาทหลวงแห่งศาสนจักรรัสเซียออร์โธดอกในประเทศไทย สังฆมณฑลแห่งมอสโก เฝ้าถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถวายของขวัญ ในโอกาสนี้นายอเล็กซีทิวทิน ประธานสภาอาสนวิหารนักบุญนิโคลัสร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย หม่อมราชวงศ์เบญจาภาจักรพันธ์ไกรฤกษ์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา และมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดข่อย พระราชกรณียกิจของพระราชวงศ์จักรีและสิ่งของต่างๆนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง นายคุณวุฒิธรรมพรหมกุล ประธานกรรมการบริหารบริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรม Home Pro Fun Walk สองพันยี่สิบสี่ Walk for Give Give for Life เพื่อสมทบทุนศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สอง นายคาซึโนริธานิ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมคูโบต้าแฮปปี้พอยต์และคะแนนสร้างบุญปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสนับสนุนโครงการศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และเงินรายได้จากการจัดกิจกรรม คูโบต้าแฮปปี้พอยต์และคะแนนสร้างบุญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสนับสนุนโครงการเฉลิมพระเกียรติ เพื่อสำรวจประชาชนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสัน นายสมพงษ์นครศรี ประธานกรรมการมูลนิธิคุณากร ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ นายกสมาคมราชกรีฑาสโมสร นำคณะกรรมการอำนวยการทั่วไป และเจ้าหน้าที่สมาคมราชกรีฑาสโมสร เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายกฤษสัจพันโรจน์ นายกสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์ นำคณะกรรมการสมาคมและคณะทำงาน จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการแข่งขันดังกล่าว โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางพรทิพย์ตั้งกีรติ นายกสมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายอาจตาวลานนท์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์และนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะกรรมการตัดสินการประกวดภาพถ่ายสัตว์มีค่าป่ามีคุณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดการประกวดและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางภากมลรัตเสรีรองเหรัญญิกและกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่งนางคำทองเรืองและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดตั้งอยู่ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนาและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สอง นายวุฒิกรสติถิตประธานกรรมการบริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล พี ที ที แอล เอ็น จี ทเวนตี้ Anniversary Charity Tulip Run เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา สาม นางสาวคมขำหานพาณิชย์และคณะซึ่งเป็นผู้แทนของนางสาวสินีนาถคุ้มลำไพเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินของนางสาวสินีนาถคุ้มลำไพเลขที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่สอง หนึ่งเก้าหนึ่งสี่สาม หนึ่งเก้าหนึ่งสี่สี่ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีสำหรับใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา สี่นายยอดชายนามวงและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ หนึ่งหกสองศูนย์ห้า หนึ่งหกสองศูนย์หก หนึ่งหกสองศูนย์แปด และ สามสามเจ็ดห้าสาม ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแซงอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทสำหรับใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา ห้า นางจันฉายศรีวัฒนสิริกุลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและสมทบกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัย รองศาสตราจารย์วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นำคณะผู้บริหารคณาจารย์ และนักวิจัยปรับปรุงพันธุ์ข้าว มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวหอมกขแม่โจ้สอง เมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวหอม หอมแม่โจ้เก้าสิบปี และข้าวสารข้าวเหนียวหอม หอมแม่โจ้เก้าสิบปี เพื่อพระราชทานไว้ใช้ในกิจกรรมโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานกรรมการคุรุสภา นำคณะครูผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา ศึกษานิเทศ กระทรวงศึกษาธิการ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พร้อมกับนำบุคคลที่มีผลงานดีเด่นระดับชาติประกอบด้วย รางวัลครูภาษาไทยดีเด่น รางวัลครูภาษาฝรั่งเศสดีเด่น และรางวัลคุรุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติ และโล่พระราชทาน นายไฟยาต มูรชิดกาซี เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่น เนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานเพลิงศพ วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรส เนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานเพลิงศพวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นสึนามิ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานสงฆ์ คุณพุ่มเจนเซ่นมีความสนใจในด้านกีฬาเช่น ว่ายน้ำ เจ็ตสกี และขี่ม้า ได้เข้าศึกษาโปรแกรมวิทยาศาสตร์การกีฬาเอกพละศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตำรวจม้า ในพระราชพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน และสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คุณพุ่มมีความรักชาติและภาคภูมิใจในความเป็นไทยอย่างยิ่ง โดยจะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เป็นสาธารณประโยชน์ ทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเล็งเห็นว่าบุคคลที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ยังไม่ได้รับโอกาสอย่างทั่วถึง อีกทั้งทรงห่วงใยเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาส จึงทรงก่อตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่ม และสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาส สงเคราะห์ผู้ที่มีความบกพร่องและมีความต้องการจำเป็นพิเศษ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีมอบพระบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะภาคและรองเจ้าคณะภาค วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปยังตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารในการประทานพระบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะภาคและรองเจ้าคณะภาคตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริในการแต่งตั้งเจ้าคณะภาคของคณะสงฆ์มหานิกายและคณะสงฆ์คณะธรรมยุตจำนวน ยี่สิบเก้า รูปรวมทั้งรองเจ้าคณะภาคในเขตปกครองคณะสงฆ์คณะธรรมยุตจำนวน สิบเอ็ด รูปเพื่อเป็นการสนองงานการคณะสงฆ์และเพื่อช่วยปฏิบัติภารกิจการพระศาสนาของเจ้าคณะภาคคณะธรรมยุต ทั้งนี้เจ้าคณะภาคเป็นตำแหน่งพระสังฆาธิการระดับปกครองรองลงมาจากเจ้าคณะใหญ่แต่งตั้งโดยพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชตามพระบรมราชานุมัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งสมเด็จพระสังฆราชทรงถวายพระพรแนะนำและสมเด็จพระสังฆราชจะทรงมีพระบัญชาแต่งตั้งอนุวัตรตามพระราชดำรินั้นโดยผ่านมติการเห็นชอบของมหาเถรสมาคมมีอำนาจหน้าที่การปกครองตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์และกฎมหาเถรสมาคมในเขตภาคกลุ่มจังหวัดนอกจากนี้ทรงเป็นประธานในการประชุมมหาเถรสมาคมด้วย องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดยโสธร วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนเลิงนกทาจังหวัดยโสธร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนหกร้อยห้าถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่และเป็นขวัญกำลังใจช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ผู้ประสบวาตภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่ตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทาเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยจำนวนสามครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณา โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัยในพื้นที่พร้อมกับขอให้ทุกภาคส่วนราชการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือเป็นไปตามแผนแม่บทและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตพร้อมทั้งประสานความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือในด้านต่างๆเป็นไปด้วยความรวดเร็วและทั่วถึง องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิรธรรมวาทีที่จังหวัดสระบุรี วันนี้ที่สถานปฏิบัติธรรมต้นบุญธรรมสถานอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิรธรรมวาทีซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระมหาธัญพิสิทธิ์โชติโกวัดพระพุทธแสงธรรมจังหวัดสระบุรีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญพระวชิรธรรมวาทีเป็นประธานสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมต้นบุญธรรมสถานสังกัดวัดพระพุทธแสงธรรมจังหวัดสระบุรีโดยได้อบรมสั่งสอนให้พุทธศาสนิกชนเข้าถึงพระพุทธศาสนาเพื่อนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โดยวิธีการสอนปฏิบัติธรรมและธุดงค์สมาทานศีลในอิริยาบถนั่งยืนเดินตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าวันใหม่โดยเป็นหนึ่งในธุดงควัตรสิบสามที่ฆราวาสสามารถถือปฏิบัติได้ง่ายทั้งยังจัดอบรมธรรมะสำหรับวัยรุ่นเป็นประจำทุกเดือนเช่นสอนให้วัยรุ่นยอมรับความทุกข์เพื่อจะได้ไม่เป็นทุกข์ซึ่งมีวัยรุ่นและญาติธรรมจากทั่วประเทศให้ความสนใจมาปฏิบัติธรรมจำนวนมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
วายความเคารพ
วันนี้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สองทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลฉลอง อำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายสมชายลีล่าน้อย ผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของสิบตำรวจโทมนพิทักษ์เพชรนุ้ย เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะกำลังพลของหมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน สี่สี่หนึ่งสอง เดินทางกลับจากปฏิบัติภารกิจที่หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน สี่สิบสี่ เหตุเกิดบริเวณถนนในหมู่บ้านสีท่าน้ำหมู่ที่สี่ ตำบลทานโต อำเภอทานโต จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ห้า ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายสุพจน์รอดเรือง ณ หนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบ แก่ญาติของนายหมู่เอกธีรวุฒิพุทธรัตน์ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิง และวางเพลิงเผารถยนต์ เหตุเกิดบริเวณร้านค้าตรงข้ามมัสยิดบุกิตบาโจ ถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ทั้งสองอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยรับฟังการบรรยายสรุปแผนงานการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากผู้บริหารและคณบดีต่างๆ ซึ่ง สองใน หก คณะเป็นโครงสร้างใหม่ที่ได้รับการอนุมัติจากกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกจึงนับเป็นความท้าทายในการบริหารจัดการหลักสูตรการจัดการศึกษาแบบบูรณาการมิติใหม่ที่ตอบโจทย์บริบทศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมทั้งการเชื่อมโยงกับงานด้านกิจการนักศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพบัณฑิตให้พร้อมทั้ง hard skills และ soft skills และเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาและประธานสโมสรนักศึกษาทั้ง หก คณะเข้าพบเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการดูแลและกิจกรรมพัฒนานักศึกษาในด้านต่างๆ ในช่วงบ่ายองคมนตรีลงพื้นที่บ้านหัวโนน ตำบลทวัดบุรี อำเภอทวัดบุรี เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏอาทิ การยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่น การยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก และศูนย์การเรียนรู้การบริหารจัดการทรัพยากรชุมชน ซึ่งทำให้ผลการเรียนของนักเรียนที่เป็นเครือข่ายร่วมพัฒนาสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และประชาชนในพื้นที่เป้าหมายกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้น สำนักงานกปร.จัดโครงการนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ สิบสอง สร้างเครือข่ายขยายผลการพัฒนาอย่างยั่งยืน วันนี้ที่สำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริหรือพพรรุ่นที่ สิบสอง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจทัศนคติในการบริหารจัดการเชิงยุทธศาสตร์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีผู้เข้ารับการศึกษาอบรมจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน หกสิบ คนซึ่งจะเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรม สวัสดีค่ะ